สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์ทุกท่าน ที่เคารพและรักยิ่งในพระคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรในการศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้ กับพี่น้องครับในกลุ่มไลน์และเพื่อนๆของเพื่อนๆ ก็เรียนเชิญนะครับที่จะ รับฟังพระวจนะของพระเจ้าผมเองได้ พูดถึงเรื่องทั่วๆไปซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการถวายทศางแล้วก็การบริจาคทานไปแล้วผม นั่นเป็นส่วน นอกเหนือจากพระธรรมที่ จะเรียนกันต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้เนี่ยวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤหัสบดี นะฮะ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมจะเริ่มด้วยพระธรรมลูกาครับ ในพันธสัญญาใหม่ นะครับเป็นเล่มที่สามนะครับเป็นฉบับที่สามนะฮะ <coughs> พระธรรมลูกา ผมจะใช้พระธรรมลูกาเนี่ยไปโดย โดยตลอดนะครับโดยตลอด แล้วก็ส่งเป็นตอนๆไปตอนละสั้นๆนะฮะเท่าที่ทำได้ แล้วก็ทบทวนกันเองใน ลำดับวันเวลาที่ได้แจ้งให้ทราบนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ อยากจะให้เราได้จับใจความแล้วก็มีเบื้องหลังความคิดของ ตามตัวอักษร แล้วก็ตามความหมาย ตามประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์อะไรเหล่านี้นะครับตาม การอุปมาอุปไมย allegory parable metaphor ที่ได้เริ่มกล่าวไปแล้วนั่นนะฮะ ก็จะให้อยู่เบื้องหลังอยู่ปกติธรรมดา ต่อไปในการศึกษาพระคัมภีร์เล่มนี้และทั้งเล่มนะครับ พระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ <coughs> เนื่องจากมีหลายคนอุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเรา ตามที่คนเหล่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นกับตาเอง ตั้งแต่ต้น และเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้นแสดงให้เรารู้ เพราะเหตุนี้หลังจากที่ข้าพเจ้าสืบเสาะ เรื่องราว เหล่านี้อย่างละเอียด ตั้งแต่แรก จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับ เพื่อท่านเทโอฟิลัสที่เคารพยิ่ง เพื่อให้ท่านรู้ความจริง เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้น ที่เคยมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ ตอนนี้ก็จับใจความได้ไม่ยากว่าเป็นพระท่านอาจารย์ลูกา ได้มีหนังสือบันทึกไว้สำหรับ ท่านเทโอเฟลัสจะเป็นใครนั้น ก็คงจะเป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพของท่านลูกาซึ่งผมไม่ขอกล่าวในที่นี้นะครับเพราะว่าก็มีคนกล่าว มากมายแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่อาจารย์ได้พูดเลยว่าอุตส่าห์นะครับ อุตส่าห์เนื่องจากมีหลายคนอุตส่าห์ นะคือพยายามที่จะเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆคือพันธกิจของพระเยซูคริสต์เนี่ย ที่กระทำกิจ ในโลกสามปีเนี่ยหรือว่าทั้งชีวิตของพระองค์เนี่ย นะครับ ที่ได้สำเร็จไปแล้วตามที่ ใครๆก็ที่ได้บันทึก เก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ที่เห็นด้วยตาก็จริงที่ฟังด้วยหูก็จริง นะฮะที่มีกิจกรรมร่วมกันก็ด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ แล้วก็ด้วย เป็นการที่สำหรับ ส่งเสริม ความเข้าใจความ เหตุการณ์ต่างๆให้กระชับแน่นยิ่งขึ้นเนี่ยท่านลูกาก็เลยได้รวบรวมเหล่านี้แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าอย่างละเอียดนะฮะได้สืบเสาะได้ค้นหาคือได้ถาม ใครต่อใครที่มีประสบการณ์แล้วก็เห็นกับตาเลยได้ยินกับหูเลยนะฮะแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องที่เล่า ถ่ายทอดกันมาซึ่งเป็นที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็อย่างละเอียดนะครับตั้งแต่แรกมาแล้วเนี่ยก็เห็นว่า ท่าน ลูกาก็อยากจะ บันทึกอันนี้ไว้เพื่อ ท่านเทโอฟิลัสแล้วก็พวก เราทั้งหลายได้อ่าน นะครับ และ สรุปนี้ก็คือ ที่ท่านอุตส่าห์หลายคนอุตส่าห์ หลายคนพยายามและ หารายละเอียดนั้นน่ะ เพื่อข้อสี่ครับเพื่อให้ท่านรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้น ที่เคยมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ หมายความว่าเรื่องราวต่างๆของพันธกิจเนี่ยก็แพร่สะพัดออกไปมากมายคนนั้นบ้างคนนี้บ้างคนโน้นบ้างอ่าเพื่อนเพื่อนปู่ย่าตายายใครใครมาก็เล่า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 อะไรเหล่านี้เรื่องราวต่างๆของพระเยซูด้วยพันธกิจต่างๆแต่ว่าอาจารย์ลูกาเองก็ว่าเออหลายคนก็พูดกันอย่างนั้นแหละแต่ของอาจารย์ลูกาเนี่ยคือก็จะสรุป นะฮะจะสรุปจะเห็นอย่างละเอียด คัดกรอง นะฮะเรื่องราวต่างๆที่ เพิ่มเติมแล้วก็ตัดออกในส่วนที่ ท่านเอง ไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยหรือว่าจะสรุป นะครับก็ด้วยการทรงนำของพระเจ้า ที่ จะให้เรื่องราวเหล่านี้ ในบทต่อๆไปในพระธรรมลูกาเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราจะทราบอย่าง ละเอียดแล้วก็อย่างถูกต้อง แล้วก็ หลายคนพูดว่ายังไงก็พูดไปแต่ท่านลูกาว่าอย่างเนี้ย <laughs> เพราะนั้นเราเองก็จะใคร่ครวญตามที่ท่าน ลูกาได้ บันทึกไว้นะครับผมคงจะ <coughs> ต่อไปเลยนะครับ ใน บทที่หนึ่ง ข้อที่ห้า ถึงข้อที่ยี่สิบสี่ซึ่งในเรื่องพระคัมภีร์เนี่ยพี่น้องก็ อ่านเอาเองได้ครับ นะฮะอ่านเอาเองได้ผมไม่ต้องอ่านแต่ว่าเหตุที่ผม <coughs> อยากจะอ่านบางตอนบางข้อเนี่ย ก็เพื่อที่จะ แสดงถึง อารมณ์ ถึง ความจริง ถึงความรู้สึก ของผู้ฟังของผู้บันทึกและเราผู้ศึกษา ให้ มี ความ ใกล้เคียงนะฮะผมเองก็ อ่านตามภาษาไทยนี้แหละนะฮะไม่เอาภาษาอื่นนะฮะแต่ว่าให้มันกระชับขึ้นซึ่งบางตอนผม อยากจะอ่าน เพื่อที่จะเข้าใจมากกว่าที่ผมจะพูดนะครับถ้าอ่านในพระคัมภีร์โดยตรง เพราะฉะนั้น ตอนท้ายใน วันนี้เนี่ย หรือช่วงนี้ในคลิปนี้เนี่ยผมขอขออ่านข้อห้าต่อไปเลยนะฮะจนถึงข้อที่ ยี่สิบห้า <coughs> นะครับ ในรัชกาลของเฮโรด กษัตริย์ของยูเดียมีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา ซึ่งอยู่ในกองเวรอาบิยา ภริยาของเสคาริยาชื่อเอลิซาเบธ อยู่ในตระกูลอาโรน ท่านทั้งสองเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีที่ติเลย ข้อเจ็ดครับแต่ท่านทั้งสองไม่มีบุตร เพราะว่านางอลิซาเบธเป็นหมัน และท่านทั้งสองก็ชราแล้ว ข้อแปดครับย่อหน้าใหม่ เมื่อเสคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิต เข้าเฝ้าพระเจ้าในคราวที่กองเวรของท่าน เข้าประจำการ ท่านเป็นผู้ที่จับสลากได้ตามธรรมเนียมของปุโรหิต ซึ่งต้องเข้าไปในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเผาเครื่องหอมบูชา ส่วนประชาชนอธิษฐานอยู่ข้างนอก ในระหว่างที่เผาเครื่องหอมนั้น มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่เศคาริยา ยืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผา เครื่องหอมนั้น เมื่อเศคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เศคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิด บุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น ท่านจะมีความยินดีและเปรมปรี และคนจำนวนมาก จะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลย และเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เขาจะนำพงพันธุ์อิสราเอลหลายคนให้กลับหันมาหาพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของพวกเรา เขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดช ของเอลียา ให้พ่อ กลับคืนดีกับลูก และให้คนดื้อด้าน กลับได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจะเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อสิบแปด เสคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าจะรู้แน่ ได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าชรา และภรรยาก็อายุมากแล้ว ทูตสวรรค์องค์นั้นจึงตอบว่าเราคือกาเบรียล ซึ่งยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และพระองค์ทรงใช้ให้เรามาพูดกับท่านและนำข่าวดีนี้มาแจ้ง นี่แน่ เพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเรา ที่จะสำเร็จสำเร็จตามกำหนด ท่านจะเป็นใบ้ พูดไม่ได้ จนกว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น ข้อที่ยี่สิบเอ็ด คนทั้งหลายที่คอยเสคาริยาก็ประหลาดใจ เพราะท่านอยู่ในพระวิหารนานมาก เมื่อท่านออกมาก็พูดกับเขาไม่ได้ คนทั้งหลายจึงตระหนักว่าท่านได้เห็นนิมิต ในพระวิหาร ท่านเอาแต่ทำบุ้ยใบ้ กับพวกเขา และพูดไม่ได้อยู่อย่างนั้น เมื่อหมดเวรของท่านแล้วท่านก็กลับบ้าน ภายหลังนางอลิซาเบธภรรยาของท่านตั้งครรภ์ และอยู่กับบ้านอย่างเงียบๆห้าเดือน นางกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้า ในวันที่พระองค์ทอดพระเนตร เพื่อว่าความอดสูของข้าพเจ้าที่มีอยู่ท่ามกลาง คนทั้งปวงจะหมดสิ้นไป นี่คือ จบตอนที่ ตอนที่สองคือเป็นเรื่องกำเนิดของท่านยอห์นบัพติศมานะฮะยอห์นบัพติสโตผู้ให้บัพติศมา ก็เป็นเรื่องที่เราทราบแล้วตามคำอ่านพระคัมภีร์ครั้งหน้าต่อไปผม ก็จะพูดต่อและ ไม่ไม่อ่านซ้ำอีกนะครับและท่านก็เปิดพระคัมภีร์ดูของท่านไปไปเองกันแล้วกันนะครับวันนี้ยังคงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้แต่ว่า อาจจะมีคลิปอื่นๆนะฮะซึ่งท่านคงจะพักได้นะครับถ้ามันมีหลายคลิปต่อวันอย่างเงี้ย เพื่อไว้ความรวดเร็วแล้วก็เพื่อความ ศึกษาอย่างต่อเนื่องก็อยู่ที่ท่านเองนะครับพี่น้องครับว่าท่านจะจัดการกับ คลิปที่ผมได้ แจ้งไป บางวันอาจจะสองคลิปสามคลิปสี่คลิปก็สุดแล้วแต่นะครับบางวันอาจจะไม่มีเลย นะครับบางวันอาจจะยาวบางวันอาจจะสั้นก็ขึ้นอยู่กับข้อพระคัมภีร์แล้วก็การทรงนำของพระเจ้า ในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้า พฤศพฤหัสบดีนะฮะ เดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพร ทุกท่านนะพบกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ